สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณมิวนี่เป็นคนที่รักหมาแมวมากคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
คุณมิวขอบิ้วก่อนนะครับ
อืม
จริงเปล่าเนี่ย
ค่ะ
คือเขาเป็นทาสหมาทาสแมวคุณ
อ
เหรอ
เขาอืยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งอยู่ชั้นสูง
ม ค่ะ
แต่พอ เอ๊ะ ฐานะฉันดีขึ้น ไปซื้อชั้นต่ำลงมา แต่ว่าราคาสูงกว่าเป็นหลัก10 ล้านเลย
โอ
เพื่อ
อยู่กั้บแฟน หน้าตาดี ฐานะการงานดี แฟนเป็นชาวต่างประเทศ เป็นชีวิตที่ใครมีความสุขเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวได้ ห้องกว้างขวางคอนโดหรูหรา แต่พอย้ายมาอยู่จากชั้นบนลงมาอยู่ชั้นล่าง อยู่ชั้นบนลงมาอยู่ชั้นล่าง ชั้นเดียว สิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือหมาแมวป่วยไม่มีสาเหตุ
เอ้ย
บางทีพาไปหาหมอเสียเงินเป็นล้านเลย
อืม
โอ
จริงไม่จริงไม่รู้
ค่ะ
้
นะ แล้วอยู่ตายไม่มีสาเหตุ แล้วบางทีรับหมาจรมาดูแลโอ้สงสารแล้วมาเลี้ยงที่บ้าน
อืม
หงอยเสียชีวิต
อ
แม้กระทั่งตัวคุณมิวเองเนี่ยหลังจาก
ืม
step ลงมานะแทนที่ชีวิตจะดีขึ้นห้องใหญ่ขึ้น
ค่ะ
แต่ทะเลาะกับแฟนมากขึ้นอยู่ห้องนี้ไม่อ้ยากทำอะไร
โอ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ใช่ไหมครับคุณมิว
ใช่ค่ะถูกต้องทุกอย่างเลยค่ะ
<laughs> คุณมิวมีคำถามว่าอะไรครับ
ก็คือว่าคือจริงๆอะค่ะไม่ได้เป็นคนคิดเรื่องนี้ขึ้นมาแต่แฟนที่เป็นต่างชาติซึ่งเขาแบบเป็นหัววิทยาศาสตร์มากเขาไม่เชื่อเรื่องลี้ลับเลย
ครับ
พอหลังจากหมาตายไปได้ตัวที่สามเขาบอกว่าเฮ้ยห้องเนี้ยมันแปลกๆแล้วนะมันมีอะไรหรือเปล่าซึ่งเราก็คิดว่าเฮ้ยบ้าน่ะคิดมากหรือเปล่าแต่คือแบบตอนเนี้ยหมาตัวที่
อืม
รักมากที่สุดก็อยู่ๆก็มาตรวจเป็นมะเร็งแล้วก็กำลังจะตายเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือว่ามันใช่ก็เลยอยากสอบถามว่าในห้องอะค่ะมันมีอะไรหรือเปล่าแล้วคืออยู่แล้วก็ไม่มีความสุขทั้งที่บ้านหลังเนี้ยมันควรที่จะเป็นแบบอยู่แล้วมันเป็นครอบครัวสุขสันต์อะแต่มันมีแต่ความเศร้าเข้ามาแล้วก็ ตอนแรกคิดว่าเออหรือว่าเราไม่มีพระในบ้านก็กลับบ้านไปแล้วก็ไปเอาอาหลวงปู่แหวนซึ่งแบบอานับถือมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะจากคุณยายเอามาไว้ที่บ้านแล้วก็เอาแปะกงสีอะไรอย่างเงี้ยคือทำทุกอย่างแบบล้างอาถรรพ์มันก็ไม่หายอะค่ะ ก็เลยคิดว่ามันมีอะไรหรือเปล่าอะคะอาจารย์
คุณมิวนี่เคยสูญเสียเงินจากการดูแลสุนัขเนี่ยเป็นหลักล้านจริงไหมครับ
เป็นล้านค่ะ
โอ้
ซึ่งเราก็ยื้อเขาไม่ได้ด้วย
แล้วตายอ่ะ
ใช่
มันเศร้าตรงนี้
ใช่ ใช่
ใช่
เป็นยังไงครับอาจารย์เรนนี่เท่าที่ฟังเสียงตอนนี้เจออะไรบ้างครับของคุณมิว
เรนนี่เห็นมีผีปอบ
ฮะ
อยู่ข้างๆพี่มิวเขาอะค่ะ
ผีปอบ
ใช่ค่ะเป็นผีปอบค่ะเป็นเหมือนแบบของรักษาจากที่บ้านอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นผีปอบค่ะ
อืม
จริง
แล้วคือส่ง
สภาพเป็นยังไงครับผีปอบ
ๆก็คือแต่งตัวเป็นเหมือนแบบคนชาวเหนืออะค่ะใส่ผ้าซิ่นผ้าถุง แล้วก็เหมือนแบบเอาผ้าโพกแบบที่หัวใช่ไหมคะว่าผมยาวๆแต่เขาทำหมวยเนาะเป็นมวยมวยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็มีเขี้ยวยาวๆค่ะตาเขาก็จะลึกๆเข้าไปข้างในเขาอยู่ข้างๆพี่มิวอะค่ะ
แล้วทำไมเขาเพิ่ง
อืม
เดี๋ยวก่อน
อุ้ย
ทำไมเพิ่งถึงสำแดงฤทธิ์อ่ะไหนเมื่อก่อน
นะเดี๋ยว เขาจะโทษนะพี่เจมส์อาจารย์เรนนี่คุณมิวเนี่ยนะทางเขาคนใต้นะผิวคล้ำเลยนะ
เออ
ใช่ค่ะแต่ว่าเขามีผีปอบอยู่ที่ตัวพี่เขา แล้ว
เนาะ
ตอนที่ขึ้นไปข้างบนอ่ะ คือยังไม่เกิดผลเพราะว่าเหมือนข้างบนดวงเขาจะแบบโฟกว่านี้ค่ะ แล้วพอ
ฮวงจุ้ยดีกว่า
นึกถึงเวลาคนเราย้ายสถานที่ดวงก็เปลี่ยนตามไหมพี่
เหรอ
อืม
เลขห้องอะไรเงี้ยเหรอ
ด้วยส่วนหนึ่งด้วยเลขห้องด้วยเลขตึกเลขชั้นด้วยสถานที่ด้วยอะไรเงี้ยมันทำให้เหมือนแบบทับดวงพี่เขาเหมือนดวงเขาตก
ฮวงจุ้ย อืม อืม
พอเหมือนเอาตอนแรกว่าคนเราเนี่ยเวลาเราอยู่ที่ตรงเนี้ยเคยไหมรวยมากเลย พอย้ายจากตรงเนี้ยไปอีกที่นึง drop ลงเลยค่ะ
อืม
ส่วนหนึ่งเกี่ยวกับเจ้าที่แต่ส่วนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของช่วงดวงเปลี่ยนชะตาเปลี่ยนบารมีเปลี่ยน
อืม
นะคะแล้วของพี่มิวอ่ะเป็นช่วงแบบนั้นมันก็เลยทำให้แบบมีวิญญาณตามตัวพี่มิวอยู่ เป็นอมนุษย์ไม่เรียกวิญญาณเป็นอมนุษย์เพราะเขาเป็นผีปอบ
มายังไงครับเขามายังไง
อันนี้เรนไม่มั่นใจเลยค่ะแต่เรนเห็นเขาตามตัวพี่มิวแล้วเขาก็เลยมากิน
หมา
บรรดาน้องๆอะค่ะ
อุ้ย อืม
แต่เขาจะกินแบบใกล้ๆก่อนคือไม่ได้ยากแล้วส่วนใหญ่คือที่เขากินคือจะต้องป่วย บางทีเขาก็เล็มไปเรื่อยๆเหมือนแผลของสุนัขเนี่ยแทนที่มันจะหายได้แล้วมันก็เน่าแทนนะคะ
หมายความว่าเขาจะอยู่ที่ห้องนี้หรือเขาตามคุณมิวมา
อยู่กับพี่มิวค่ะ
คือหมารับแทน
แล้วอย่างนี้ทำอะไรได้บ้างอะคะ
ทำอะไรได้บ้างคะ
เราไปช่วยพี่เขาได้นะ
เหรอ
ต้องไปเลยเหรอ
ปลาปอบเหรอ
ใช่ป้าปอบ ป้าปอบในเมือง
คุณ จริงไหมเนี่ย
อืม
อืม
คุณมิวครับ
ค่ะ
ได้ยินแล้วใช่ไหมครับ
ได้ยินค่ะเราคืออยากสอบถามว่าคือจริงๆอะค่ะก็เหมือนแบบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยทั้งไทยทั้งจีนอันเนี้ยคือไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยหรือแบบว่าดูแลรักษาเราเลยเหรอคะ
สิ่งนี้เราจะเรียกว่าอวิชชาอมนุษย์ นะคะ
ค่ะ
มันมีบุญสัมพันธ์กรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาก่อนค่ะพี่มิว เห็นว่าเดี๋ยวเรามาพบกันดีกว่าเนาะ
อืม
อ๋อคือบอกเนี่ยเขาไม่สามารถช่วยตัวเองได้ถูกไหม
อื ม
ไม่ได้ค่ะช่วยตัวเองไม่ได้แล้วเขาช่วยตัวเองมาทุกอย่างแล้ว
เคสนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วถ้าสมมติเขาย้ายหมายถึงว่าย้ายสถานที่ย้ายบ้านย้ายอะไรเงี้ย
เออ
ปอบจะตามเขาไปไหมคะ
นอกจากการย้ายเนี่ยเพราะว่าด้วยราคาของสถานที่เนี่ย
อ๋อลำบาก
น่า จะย้ายในช่วงนี้ได้ยากมาก
อื
เพราะลงทุนไปแล้วไงเป็นหลักสิบล้านอ่ะ
ม แต่ถ้าคือย้ายก็ช่วยได้แต่นะตอนนี้ย้ายไม่ได้ก็ต้องเราต้องไปช่วยอืม
เราก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุไปเลยไม่
ก็คือ
อ๋
ต้องไปแก้ที่ปลายเหตุ
ตัวคุณมิวมีปอบตาม
อ
ใช่ค่ะเอาไว้เดี๋ยวเราไปช่วยพี่เขาละกันเนาะ
อืม
แล้วเวลาอย่างเงี้ยเวลาตามคุณมิวจะรู้ได้ไงอยู่มาพูดว่าเนี่ยมิวปอบตามเอ๊ะฉันก็กลัวนะ
อ่าอ่า
แต่มีหลักสังเกตอะไรบ้างที่รู้ว่า
หนูเชื่อว่าพี่เขาต้องสังเกตตัวเองมาเยอะแล้วล่ะค่ะจากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเขาเนี่ยค่ะทั้งเรื่องสัตว์เลี้ยงที่ตายโดยปริศนาไปเรื่อยๆซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงเขาทุกอย่างเขาอยู่ใกล้หมออยู่ตลอดเวลา
เช่น
เขาไม่ได้เคยผ่านแบบไม่ให้มีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาสูตรสุขภาพตลอดหมา
ใช่ใช่ใช่ก็คือดูแลตลอดทั้งหมาทั้งแมวทั้งอะไรของเขาก็คือดูแลตลอดอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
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 เนี่ย
แล้วแบบนี้กว่าที่อาจารย์จะมาคือตัว
<laughs>
มิวจะมีอันตรายอะไรไหมคะ
ตอนนี้กลัวแล้ว
เออถามดี
ใช่กลัวแล้ว
คุณมิวคำถามดีผมชอบ
เออ
ตอนนี้ที่บ้านยังมีสุนัขอยู่ไหมครับ
ต้องป้องกันตัวยังไงอืม
ตอนนี้ที่บ้านยังมีสุนัข
มีค่ะพี่
ก็ถ้ามี
มีตัวหนึ่งซึ่งกำลังจะตายแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับเพราะว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่บางคนเนี่ยเขาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้เพราะว่าบริวารจะรับแทนก่อน
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
พูดง่ายๆตัวตายตัวรับแทนเลยแหละรับกรรมแทนเราอะสัตว์เลี้ยงพวกเนี้ยแล้วเขามาเป็นสัตว์เลี้ยงเราก็แสดงว่าเขาอะเราอะเป็น
ค่ะ ค่ะ
เจ้ากรรมนายเวรเขา
ใช่เราเป็นคนที่มีบุญคุณกับเขามาก่อนแล้วเขา
อืม
อ๋อ
ติดกรรมเราถึงมาเป็นสัตว์เลี้ยงเราถ้ามันมีเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยพวกนี้จะต้องรับแทนเจ้านาย
อ๋อค่ะ อ๋อ
ก่อนเลย
ยังชะลอได้อีก2 เดือนพี่มิว
แล้วตอนนี้คือคุณมิวต้องป้องกันหรืออะไรไงหรือว่าก็ใช้ชีวิตปกติไปก่อน
คือ ที่ห้องคุณมิวเนี่ยมีของขลังเต็มไปหมดเลย แต่นึกถึงออกไหมว่าผีปอบตัวเนี้ยเขามีกรรมสัมพันธ์กับพี่มิวด้วยอย่างเงี้ย
อืม โอ้
แล้วเขายังทำอะไรพี่มิวไม่ได้หรอกเพราะเขาจะมาจ้องแต่จะมากินสุนัขเท่านั้นแล้วก็สัตว์เลี้ยงของพี่มิวเท่านั้นเขาไม่ได้มากินพี่มิวนะ
อืมอืมอืม
เอาเหรอ
ใช่
ที่บ้านที่ห้องคอนโดเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะไหมครับ
ก็มีค่ะก็ถ้าศักดิ์สิทธิ์มากๆก็น่าจะเป็นหลวงปู่แหวนที่แบบว่าเห็นตั้งแต่เกิดก็คือเป็นแบบว่าพระท่านที่แบบน่าจะน่าเลื่อมใสมากแล้วก็คือเห็นท่านตั้งแต่เด็กๆแล้วก็พอย้ายมาอยู่เนี่ยก็เลยขอคุณยาย
อืม
อืม
เอาบอกว่าเออขอเชิญท่านมาอยู่ที่นี่ได้ไหมแล้วก็มีทั้งอาแปะลงสี อาหนูนับถืออาพระอาจารย์จี้กงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตอนเนี้ยกับแฟนทานตั้งใจจะทานเจกัน
โอ้พยายามช่วยตัวเองอยู่แล้ว
ก็คือไม่เบียดเบียนเนื้อสัตว์ใช่ใช่ค่ะ
อืม โอเครู้เรื่องครับคุณมิวเดี๋ยวผมติดต่อไปนะครับ
ค่ะ